กับเบลตกน้ำ
เฮ็ดอิหยังลูก
อันนี้ก็เบลตกน้ำแหม
เป็นหยัง
ปลาอันเบลคุยกันสองคนกับแม่อยู่
เออ
มันกันเลยหันหน้ามันก็เลยอย่าดึงให้ลูกเบลอยู่ใส่นอกับแม่นอ
อืม
ไป เอา
แล้วบัดเราเฮ็ดจั่งใดบัด ตายบ่บัด
มันตายแล้ว
เอ้า สิได้เห็นหน้าพ่อกล้าบ่
บ่กล้ากลับมาเบลอยู่ใส่น้อยซื้อขนมซื้อเสียเป็นเพ่น ไปเบิ่งหน้าก่อนบ่แม่นมันอยู่หน้าบ่ เอาตกน้ำตายปลาดึงมัน
อืม
คุยกันกินอันนั้นอยู่
อืม
อันว่าจูคุณย่าก็เลยนอนอยู่บ้าน
อืม
คุณอันเขากำลังคุยกันอยู่ คุยกันคุยกัน แม่เบิ่งนี่
ตาดา
สวยบ่
สวยอยู่เดะล่ะ
อยากได้บ่
บ่อยากได้
อ่ะมีใช่ฮะ เดี๋ยว ติด ปลาที่เฮ็ดสวยชัว อ่ะลองเบล